บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่เกี่ยวกับหลักความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ปฏิบัติการทุกคนจะต้องทราบก่อนเริ่มปฏิบัติการ และจะต้องปฏิบัติการอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ปฏิบัติการเอง และผู้ร่วมปฏิบัติการด้วย โดยบทเรียนจะเริ่มจากการจัดการเพื่อความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการที่ใช้สารเคมี โดยมีหลักปฏิบัติดังนี้ ต้องมีวิธีปฏิบัติงานที่ถูกต้องและปลอดภัย โดยหัวหน้าห้องปฏิบัติการมีหน้าที่ดูแลการจัดทำวิธีปฏิบัติงานของห้องปฏิบัติการที่ถูกต้องและเหมาะสม และจัดทำมาตรการความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน การจัดเก็บ การดูแล การกำจัดสารเคมี และมาตรการสำหรับเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น ต้องจัดให้มีการฝึกอบรมสำหรับบุคลากรทุกคนในห้องปฏิบัติการเพื่อให้ทราบวิธีปฏิบัติงานที่ถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัยก่อนปฏิบัติงานจริง มีการจัดเตรียมเครื่องป้องกันอันตรายและอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลที่เหมาะสมกับชนิดของสารเคมี เช่น สวมเสื้อคลุมปฏิบัติการ รองเท้าหุ้มส้น ถุงมือ แว่นตานิรภัย หมวกคลุมผม เป็นต้น ต้องมีการจัดการสารเคมีที่ถูกต้อง ได้แก่ การเก็บรักษา การใช้ห้องปฏิบัติการ และการกำจัด ต้องทำอย่างถูกต้องตามคำแนะนำใน เอ็ม เอส ดี เอส รวมทั้งต้องติดฉลากบนภาชนะบรรจุสารเคมี และของเสียสารเคมีให้เป็นไปตามข้อกำหนดของห้องปฏิบัติการ จัดทำรายการสารเคมีและปริมาณที่มีไว้ในครอบครองของสารเคมีทุกชนิดที่ใช้ในแต่ละห้องปฏิบัติการหรือหน่วยงาน โดยเฉพาะสารเคมีที่เป็นอันตราย มีการทบทวนรายการและปริมาณสารเคมีให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ รวมทั้งข้อมูลหน่วยงานหรือผู้ผลิตที่ติดต่อได้ในภาวะฉุกเฉิน ทบทวนความจำเป็นในการใช้สารเคมี และวิธีป้องกันอันตรายจากสารเคมีวิธีการลดอันตรายจากสารเคมีที่ดีที่สุดคือการใช้สารเคมีอันตรายให้น้อยที่สุด ดังนั้นเมื่อต้องปฏิบัติงานกับสารเคมีที่มีอันตรายสูง หรือกำจัดยาก ต้องพิจารณาว่ามีทางเลือกอื่นหรือไม่ มีสารตัวอื่นที่อันตรายน้อยกว่า หรือกำจัดได้ง่ายกว่าหรือไม่ ต้องมีระบบการเฝ้าระวังและตรวจติดตามโดยหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อประเมินว่าบุคลากรที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับสารเคมีได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดหรือไม่ ต่อไปจะเป็นหลักปฏิบัติทั่วไปสำหรับผู้ปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการที่ใช้สารเคมีโดยมีหลักปฏิบัติดังนี้ ก่อนเริ่มทำปฏิบัติการในแต่ละครั้งผู้ปฏิบัติงานทุกคนต้องศึกษาทำความเข้าใจขั้นตอนของการปฏิบัติการเครื่องมือและสารเคมีที่ใช้ในปฏิบัติการสำหรับเครื่องมือสามารถศึกษาได้จากคู่มือการใช้เครื่องมือส่วนของสารเคมีสามารถศึกษาจาก เอ็ม เอส ดี เอส หรือ Material Safety Data Sheet ที่จัดทำโดยผู้ผลิตพร้อมทั้งทำแบบประเมินความเสี่ยงเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานมีความตระหนักถึงประเภทของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะที่ทำการทดลอง โดยที่ผู้ปฏิบัติงานจำเป็นต้องระบุจำแนกและประเมินความเสี่ยงในการทดลองได้รวมทั้งทราบแนวทางป้องกันรวมถึงการจัดการความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการ ผู้ปฏิบัติการทุกคนต้องแต่งกายให้เหมาะสมโดยสวมเสื้อคลุมปฏิบัติการรองเท้าหุ้มส้นมัดผมให้เรียบร้อยและมีอุปกรณ์ป้องกันตัวตามความเหมาะสมเช่นถุงมือ แว่นตานิรภัยหมวกคลุมผมและไม่สวมใส่เครื่องประดับ ไม่ทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการรับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายในห้องปฏิบัติการเช่นสูบบุหรี่รับประทานอาหารดื่มน้ำหรือสัมผัสสูดดมสารเคมีการแต่งหน้า ห้ามใส่เลนส์สัมผัสเมื่อต้องทำงานสัมผัสสารเคมีโดยเฉพาะสารเคมีที่ระเหยง่าย กรณีต้องทำปฏิบัติการกับสารเคมีที่เป็นกรดหรือด่างต้องระมัดระวังเมื่อใช้กรดแก่เข้มข้นด่างแก่หรือสารพิษถ้าจำเป็นจะต้องวัดปริมาณต้องใช้ปิเปตต่อเข้ากับลูกยางเพื่อดูดน้ำยาขึ้นมาห้ามใช้ปากดูดเป็นอันขาด ตัวทำละลายอินทรีย์เช่นเบนซีนคลอโรฟอร์มหรือกรดอินทรีย์เข้มข้นเช่นกรดน้ำส้มหากใช้ไม่ถูกวิธีจะก่อให้เกิดพิษเรื้อรังดังนั้นเพื่อป้องกันการสูดดมไอระเหยนี้ให้เปิดภาชนะบรรจุตวงหรือทำการระเหยในตู้ควันเท่านั้น จัดเก็บสารเคมีให้ถูกต้องและอยู่ในบริเวณที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกและห้ามเก็บอาหารและเครื่องดื่มภายในห้องปฏิบัติการหรือตู้เย็นเดียวกับสารเคมี หากทำเครื่องแก้วแตกให้กวาดโดยใช้ไม้กวาดและทิ้งเศษแก้วแตกลงในภาชนะที่จัดไว้ให้เฉพาะในห้องปฏิบัติการและระวังอย่าให้เศษแก้วบาดมือเพราะอาจทำให้สารเคมีที่ปนเปื้อนที่เศษแก้วนั้นๆซึมเข้าร่างกายได้หากเศษแก้วบาดให้รีบล้างออกด้วยน้ำเปล่าและปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากทำสารเคมีหกรดตัวให้รีบล้างสารเคมีออกโดยเร็วโดยใช้ shower หากต้องทำงานกับสารเคมีโดยที่ไม่มีตู้ควันควรสวม goggle ตลอดเวลาเพื่อป้องกันไอระเหยขณะต้มสารเคมีควรระวังการเดือดของสารเพราะอาจจะทำให้สารกระเด็นโดนคนใกล้เคียงหากเกิดกรณีที่สารกระเด็นโดนผิวหนังให้รีบล้างออกด้วยน้ำเปล่า หากกระเด็นเข้าตาให้รีบล้างออกโดยใช้ eye wash หากสารที่เราต้มมีการติดไฟเกิดขึ้นควรหาภาชนะอื่นมาปิดบริเวณปากภาชนะที่บรรจุสารเพื่อลดปัจจัยที่ทำให้เกิดการติดไฟ หลังทำปฏิบัติการเสร็จสิ้นแล้วผู้ปฏิบัติงานต้องทำความสะอาดบริเวณที่ปฏิบัติงานทุกครั้ง และต้องนำสารเคมีที่ใช้แล้วและต้องการกำจัดทิ้งมาเททิ้งในภาชนะที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้พร้อมแยกประเภทของสารตามภาชนะที่ระบุเพื่อทางเจ้าหน้าที่จะได้รวบรวมและส่งกำจัดต่อไปห้ามเทสารเคมีทิ้งลงท่อน้ำเด็ดขาด รายงานอุบัติเหตุทุกประเภทที่เกิดขึ้นแก่ผู้ดูแลห้องปฏิบัติการทันทีถึงแม้ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยก็ตาม หากจำเป็นต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นทางห้องปฏิบัติการจะมีชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับบาดแผลเล็กน้อยได้แก่ยาล้างแผล ยาล้างตาขี้ผึ้งสำหรับแผลที่ถูกไฟหรือน้ำร้อนลวกเป็นต้น ห้ามปฏิบัติงานตามลำพัง และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับหลักความปลอดภัยในการปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการที่ใช้สารเคมีโดยที่ผู้ปฏิบัติการทุกคนควรจะต้องเรียนรู้และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ